สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Mini World Block Art อ่า วันนี้จะมาเล่นเพื่อความบันเทิง นั่นเองนะครับ อ่ะ คนที่เพิ่งมาใหม่กดไลค์กดกระดิ่งให้ผมเลย ผมจะได้รู้ ว่าคุณกดไลค์ให้ผมแล้ว อ่ะ อันดับแรกคือผมไม่ยังไม่นี่นะ ไม่ค่อยจะเล่นมากเกิด เข้าใจไหม อ่ะ ทุกคนตอนเนี้ย ก็คือ ไม่มีคนเล่นด้วย
เล่นของทาง
อืม
ทางร้านเขานะครับ ไม่ใช่พี่
เดี๋ยวพวกเราพวกเราอันนี้ไม่ใช่นี้โอเคอันนี้ ได้รับของรางวัลนะครับเนี่ย อ่าทุกคนทุกคนอาจจะสงสัย ว่าผมทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรหรอก ผมก็แค่มาเล่นให้พวกคุณดูนะเนี่ย เออ ไม่ได้เล่นความตลกนะ